สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาใส่เบ็ดนะครับ หาอาหารตามธรรมชาตินะครับ ตามฤดูกาลนะครับ ตอนนี้เพิ่งใส่เสร็จนะครับ แล้วก็ มากับช่างปีนะครับ ช่างปี FC นันทวันนะฮะ นี่หลัง ใส่เพิ่งใส่เสร็จนะครับกำลังเดินกลับเดินดู ช่วงใส่เสร็จนะครับนี่หลังนี้ก็โดนกินไปแล้วครับตวัด ขึ้นฟ้าเลยนะฮะ เดี๋ยวเราดูผลงานนะครับ ผลงานเดินดูรอบแรกนะครับ ตอนนี้ยังก่อนนะครับ วันนี้ก็เป็นเหยื่อนี่ครับเหยื่อลูกอ๊อดนะครับเหมือนเดิม เดี๋ยวขอใส่เหยื่อก่อนครับ พลาดไปแล้วครับ หลังนี้ ใส่เหยื่อไว้นะครับ เดี๋ยว จะกลับเข้าบ้านไปก่อนนะครับ เรา จะกลับมายามอีกทีอีกสัก2 ชั่วโมงนะครับ ค่อยกลับมาดูอีกทีครับผม เดี๋ยวเราชมผลงานกันครับ ถึงรอบยามเบ็ดแล้วนะครับ ยามมา2-3 หลังแล้วนะครับ ก็ยังเงียบอยู่นะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกรินๆนะครับ ได้ยินเสียงฟ้าไหมครับ <laughs> ฟ้า เสียงฟ้าแรงนะครับ โอ้เหยื่อยังอยู่อยู่เลย อันนี้ทำไมปลาไม่กินเนาะ ที่เขาบอกว่า ถ้าเป็นลูกกบที่ออกขาแล้วมัน ปลาไม่ค่อยอยากจะกินนะครับ อาจจะจริงของเขาหรือเปล่า เพราะว่าดูมา 3-4 หลังแล้วนะครับ ก็ยัง อยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ หรืออาจจะเป็นวันฝนตกนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน มาดูกันนะฮะ ส่วนช่างปีก็ไปดูของช่างปีอยู่นะครับ ฮะยังอยู่เหมือนเดิมเลยฮะ เหยื่อยังอยู่นะครับ5 หลังละ <laughs> หรือไม่ยังหัวค่ำอยู่ก็ไม่หัวค่ำนะ วันนี้หลุดนะฮะ อันนี้หลุด พันหญ้าหลุด นู่นเสียงปลาก็มีนะครับ แต่อยู่กลางทุ่งนาอยู่นะฮะ เดี๋ยว ฝนมันยังตกอยู่นะครับ ยังรินอยู่ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ถ้าหลังไหนถูกจะถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโทรศัพท์จะเปียกนะครับ เดี๋ยวขอใส่เหยื่อกันครับผม ก็ เบ็ด2คนรวมกันเกือบ100หลังนะครับ ยังไม่มีใครได้สักตัวนะครับรอบแรก หน้าปี โอ้ยเจ้า
ยังไงไงแดงวะ ตู้เจ้าห้อยเลยหมดเดี๋ยวถ่ายมากหรอ นั่นคืน
อาจจะเป็นเพราะฝนตกด้วยมั้งครับวันนี้ฝนตก ฟ้าร้องสนั่นเลยครับตอนนี้ ดูล้อรถนะครับ <laughs> วิบากนะฮะเข้ามา
เอามุมน้องเกิดได้ยังเกิดอูดมันเลย
ฝนตกก็ไม่ได้แรงนะครับ ทำแค่ให้ดินเปียกๆทำให้ ดินลื่นนะครับดูเกาะล้อรถนะครับ เดี๋ยวรอดูฝนหยุดสักพักนะครับฝนเพิ่งจะหยุด ดูอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ ถ้าไม่คือก็ รอเช้าเลยนะครับมาลุ้นเช้าอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ ตั้งหม้อนะครับ <laughs> ตั้งหม้อกินมาม่ากันก่อน หน้ามาม่า กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ ก็เราได้แค่มาใส่นะฮะก็มาลองดูนะครับ ด้วยธรรมชาติ เองเราก็ไม่ได้รู้ว่า ปลามันจะกินดีหรือไม่ดีนะครับแต่ปลามันมีแน่ครับ เสียง กัดสนั่นอยู่กลางทุ่งนาอยู่ครับอยู่ตรงกลางนะครับไม่ออกมาด้านข้างตามคันนา ก็ เอาบรรยากาศครับ เด็กสมัยนี้คงไม่ได้รู้จักการใส่เบ็ดแล้วนะฮะ รู้จักแต่ หน้าจอโทรศัพท์สมาร์ทโฟนกัน นะครับ อย่างรุ่นเราๆนี่ก็ โตมากับ วิถีชีวิตแบบนี้นะครับ ยังไงก็ไม่ทิ้งนะครับ มันเป็นสิ่งที่ ชื่นชอบแล้วก็สิ่งที่ เราโตมากับวิถีชีวิตแบบนี้นะครับหาอยู่หากินตามธรรมชาติตามฤดูกาลนะครับ วันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับมี2ปัจจัยที่ ทำให้ ปลาไม่กินอย่างหนึ่งคือ ฝนตกนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ ลูกอ๊อดที่เราเอามาใส่วันนี้นะครับ มันออกขา หน้าขาหลังออกจนหมดแล้วนะครับ เป็นรูปร่างเป็นกบหมดแล้วนะครับ ตัวใหญ่ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาจับให้ดูนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้ยังไม่ออก ตัวใหญ่ยังไม่ออก แต่ว่า หลายๆตัวนะครับเนี่ยฮะ มันออกขาหน้าขาหลังออกสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็มีคนเขาก็บอกว่า ถ้าออกขาครบแล้วปลาจะไม่ค่อยชอบกินนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัย
ห่างๆได้ที่ห่างๆ
แต่อาจจะกินแบบ ไม่ที
เปิดทับบอลกริดะ
มากห่างๆ
เปิดทับบอลกริดะ
ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่ารอบก่อนนู้นที่ใส่ก็เป็นตัวเล็กๆที่มีแต่ขาหลังนะฮะ อันนั้นกินดีครับ กินดีได้ผลงานอยู่ วันที่ได้วันนั้นก็ รอบแรก รอบที่ใส่เสร็จนะครับ รอบใส่เสร็จแล้วเดินดูกลับมานะก็5ตัวแล้วครับ แล้วมาดูรอบแรกนะครับ ไอ้รอบที่ใส่กลับนั้นก็คือยังไม่ได้นับเนาะ ใส่แล้วก็เดินดูกลับนะครับ อันนั้นยังไม่นับ ก็5ตัวแล้วครับ พอมาดูรอบแรกก็7ตัวครับ รอบแรก7ตัว รอบ2อีก รอบเช้านะครับ รอบเช้ามากู้ก็อีก8ตัวนะครับ วันนั้นเป็นลูกอ๊อด โอ้เสียงฟ้า <laughs> วันนั้นเป็นลูกอ๊อดที่ตัวยังเล็กอยู่นะครับ ยังไม่มีขาหน้านะครับ ตัวเล็กด้วย แต่วันนี้ลูกอ๊อดตัวใหญ่เลยนะครับ มีขา ครบทั้ง4ขาแล้วนะ เหลือแค่กัดหางนะครับ กัดหางออกก็เป็นกบแล้วนะครับ โอ้ฟ้าร้องสนั่นฮะ เดี๋ยว เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ <laughs> กินมามากนะ ขอปิดโทรศัพท์ไว้ก่อนนะครับ กลัวฟ้าฝนนะฮะ ฟ้าร้องสนั่นเลยฮะ
บุญดับตัว
ตึกปัวจัง
บัด
บัดนะ
บัดนะ
บัดหมด
มันลืมเหล็ก
ได้เก็ตนุ้ยดอก พวกนี้ติ
โอ้ย โอ้กระเดา โอ้
ฝนยังตกอยู่นะครับ
น้ำตึกได้หรอ
แบ่งอยู่ น้ำน้อย ดักเต้ากรึงก็พอ
เกลืองมาเกลืองมาได้ ตรงนี้อืด
น้ำน้อยฮะ ฝนยังตกมาอีกนะครับโอ้
เรา
แบบนี้ก็แย่อยู่ ถ้าฝนหยุดก็พอลุ้นนะครับ นี่ฝนลงเม็ดมาอีกครับ
đã mình chế và phương lên trâu thì như cái trông mình lư tay lư
ถูกยามเช้านะครับตอนนี้มากู้แล้วนะครับ โอ้ย ปลาช่อนตัวสวยอยู่นะครับ ตัวสวยอยู่นะครับ ยามมาได้ หลังที่สองนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับดวงอาทิตย์กำลังจะโผล่บนขอบฟ้านะครับ เดี๋ยว ปลดปลาก่อนครับ ได้ครับมาแล้วครับแต้มแรกครับกว่าจะมานะครับ ต้องรอรอบเช้าเลยครับ แล้วว่าฝนตกปลาไม่ออก ยังไม่ออกหากินนะครับ ฝนหยุดตอนประมาณ5 ทุ่มกว่านะครับ ยาม มาดูนี่ไม่โดนเลยนะครับ สักตัวแล้วครับไม่โดนเลย <laughs> นี่ครับมาดูรอบเช้าครับมาแล้วครับ1แต้มครับเดี๋ยวเราดูแต้มต่อไปครับ แต้มที่2ก็มาครับ โอ้โห ปลาช่อนนะครับเล็กกว่าตัวเมื่อกี้หน่อยนึงฮะ มาครับแต้ม2ครับ โอ้กลืนเลยครับ กลืนเบ็ดเลย ปลดปลากันครับผมมาแล้วครับ2แต้มแล้วครับ แต้มที่3ครับ <coughs> พัน ต้องค่อยๆนะครับ ดึงเลยไม่ได้นะฮะมันพันอยู่กับ ต้นข้าวนะครับต้นหญ้านะครับ เดี๋ยวมันจะหลุด นะ สักครู่ ใจเย็นใจเย็นลูก ยิงพัน อึบอึบ โอเค ครับแต้มที่3แล้วครับ จะปลดปลากันครับ เดี๋ยวเราดูผลงานต่อไปครับ หลังนี้เปลี่ยนเหยื่อ3ตัวนะฮะ ก็ยังไม่ได้ตัวนะครับรอบนี้กินนี่ตวัด เหยื่อขึ้นมาลอยอยู่บนฟ้าเลยนะครับ ก็ยังไม่ได้ตัวนะครับกับตรงนี้ กินทุกรอบครับแต่ยังไม่โดนครับ เหยื่อยังอยู่ดีเลยนะครับ ไม่มีปลามากวนเลยมากินเลยนะฮะเหยื่อยังอยู่ดีอยู่นะครับ โอ้ กับวันใส่เบ็ดวันไม่หมานนะครับ วันฝนตกนะครับ ดูเหยื่อครับเหยื่อ ดีๆอยู่เลยฮะ โอ้พระเจ้าจอร์จ มาครับแต้มที่4ก็มาครับ อยู่เนี่ยฮะ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับสวยครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าใครเพื่อนเลยฮะ ตัวสวยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็โดนนะครับฝั่งนี้ตัวเล็กนะครับ หลังตรงนี้สองตัวติดนะครับ ตัวนี้มีร่องรอยโดน ปูหนีบหรือเปล่านะฮะนี่ครับ นี่ครับเทียบไซส์กันนะครับ ตัวสวยครับตัวใหญ่นี่ โอเคครับปลดปลากันครับผมมาแล้วครับ5แต้มแล้วครับ แต้มที่6ครับ โอ้ติดมินมินนะฮะเดี๋ยวขอ ยกปลาก่อน ติดมินมินครับ จะพันอยู่นานแล้วนะครับ ฮึบโอเค นี่ครับ ติด มินๆเลยครับ น่าจะติดนานครับติดตั้งแต่กลางดึกแล้วมั้งครับดิ้นจนจะหลุดแล้วนะครับ แต้มที่6แล้วครับผม ส่วนฝั่งนี้นะครับ มองไปเหยื่อยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับยังดิ้นอยู่เลย ปลาไม่แตะต้องเลยนะครับ นี่โดนคู่เลยนะครับ ตัวสวยด้วยฝั่งแต่ฝั่งนี้ตายนะครับ ฝั่งนี้ตาย ตัวสวยอยู่นะครับ ฝั่งนี้ยังอยู่นะครับ ยังเป็นๆอยู่ อุ้ยจะหลุดแล้วนะฮะ ตัวสวยเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวขอเอาปลาขึ้นมาก่อนนะครับมันจะหลุดแล้วนะครับ นิดเดียวเองเบ็ด เบอร์เล็กด้วยนะครับเดี๋ยวผมใส่เบ็ดเบอร์12นะครับยังเล็กเล็กโอ้ย เดี๋ยวขอลงไปเคลียร์ก่อนดีกว่าฮะ โอเคครับจุดนี้เอาขึ้นมาแล้วครับ โดนคู่นะครับฝั่งหนึ่ง ตายนะครับอีกฝั่งหนึ่งยังอยู่เกือบหลุดนะครับ ดูนะครับนี่ติดอยู่แค่นี้เองครับ น่ากลัวจะหลุดมากเลยฮะ ดูฮะ ติดนิดเดียว เมื่อกี้ก็เลยต้องปิดโทรศัพท์ เพื่อที่จะ ไปทำดีๆเอาขึ้นมาดีๆนะครับกลัวหลุด ก็แต้มที่6ที่7แล้วนะครับ7แต้มนะครับเกือบหมดแล้วนะครับอีก ไม่กี่หลังครับ เดี๋ยวค่อย ไปรอ สรุปผลกันนะครับว่าจะได้สักกี่แต้มแล้วก็รอดูผลของทาง ช่างปีด้วยนะครับว่าจะได้กี่แต้มกัน นี่ครับ เดี๋ยวปลดปลาเก็บปลาก่อนครับผม อีอ่ะ ตั้งแต่ปีดะเลยกันน้องจ้างน้องจอกเลยกับเมียน รู้นมพองไงแต่ไอ้เลงนะ
หมดเจียละไม่รู้ว่าแต่
มาดูของช่างปีครับโอ้ โอ้ หลายตัวอยู่นะครับ
อุ้ย
แต่ตัวโอ้นี่ปลาดุกตัวสวยเลยนะครับ ทางจะมา
แล้วลุก
ปลาดุกตัวสวยเลย
เข้ามาตุ้ยไหนไปอยู่ไหมอันนี้เลย มีสาทงสาตุ้ย
โอ้เมื่อคืนช่างปีก็
ได้ตรอกแล้วจับตรอกเล็ด
ได้ตัวหนึ่งอยู่นะครับเมื่อคืนนะครับผมไม่ได้เลยนะครับมันได้ลุ้นรอบเช้านะครับ รอบเช้า7ตัว ปลาช่อนล้วนๆนะครับของผม
ข้างตุ้ยกรอย
ของช่างปีนะครับ มีหลากหลายปลานะครับปลาหมอ ตัวใหญ่
แต่การทุ่มเกียร์
ปลาช่อน ปลาหมอตัวใหญ่เลยนะครับ กิโลหนึ่งได้ไหมกิโลหน่อยๆนะฮะ
5 กิโล เป็นทมนี้เป็นทมยารุ่นที่มุ่นเลยนะทุกอย่างยารุ่นมุ่น
ของผมมีปลาช่อนล้วนๆนะครับ เดี๋ยวเทของช่างปีให้ดูนะครับ โอ้ปลาดุก2ตัวเลยครับ ถ้านับตัวนี่แพ้เขาครับ
นับไซเยอะเลย
<laughs> นับตัวนี่แพ้ครับแต่ถ้าชั่งกิโลนี่ก็ไม่แพ้นะ <laughs> เฮ้มาทลังกิโลมันใจได้นี่
จังหวะยังเนี่ยผม
มีแต่ทม
อันนี้คิดพวกอะไรโมมุน เราได้ประมาท
จีบอะไรเนี่ย
อันนี้จะอะไร
มันเจริญแต่ตู้หล่อๆ
ทม อันนู้นตัวรอเซนนี่เราช่วย เราทุ่ม
ถ้านับแต้มนี่แพ้ครับ แต่ถ้านับตัวแต่จะชั่งกิโลนี่
โอ้
ชนะครับ <laughs> ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ผมไม่เห็นนะครับเดี๋ยวได้ไปเทที่บ้านอีกทีหนึ่ง
มีตัวใหญ่
ประมาณตัว7บ่7ตัวหรือประมาณไม่ใช่7แล้ว
กันดุม
1 2 3 4 5
นี่เราขนาด
1 1 2 3 4 5 6 7 7ตัว เรากระจาย
ใจ
แต่
เตรมวยตัวมวย
เบิก
ไปเอา
<laughs>
จองมือต้องมือบองตีน
นี่ จะนับ
ก็ผลงานก็ เพิ่งมาได้ช่วงเช้าเลยนะครับ ก็น่าพอใจอยู่ครับ ของผม50หลังนะครับของช่างปี84หลัง
นี่เป็น
<laughs> 48หลังนะครับ ก็ มาแล้วของผมจะมาชั่งดูครับ กี่กิโล ซีโร่ โล 7นะครับ เกือบ2 โลแล้วครับ กับปลา7ตัวนะครับ นี่6หรือ7ทำไมมันลดลง ตั้งดีๆนะครับ โอเค โล 7 ขีดครับ โล 7กว่าๆเกือบโล 8นะฮะ โอเคถือเป็นที่น่าพอใจอยู่นะครับ ช่วงเช้านะครับ ได้ช่วงเช้าล้วนๆเลยนะครับ ผลงานครับที่เทออกมานะฮะ8ตัวนะครับ <laughs> นับยังไงได้7แต่มาเทลงมาได้8ตัวนะครับ ตัวสวยๆตัวใหญ่ๆเลยนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8 8นะครับ ตอนกู้ตอนเก็บ นับได้7นะฮะ โอ้โดดออกแล้วนะฮะโอเคครับเก็บปลาครับผม เดี๋ยวจะเก็บไว้ในนี้นะครับ